สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าเนาะตามนัดหมายกันไว้ตามสัญญากันไว้หมู่บ้านจ้า แต่ก่อนอื่นใดก็ต้องจะบอกพี่น้องว่า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องของ TAN Traveler นะคะ คนเดินทางนะคะ มื้อนี้มาบอกพี่น้องว่า นึ่งข้าวเหนียวค่ะ พี่น้องเห็นบ่นึ่งข้าวเหนียวจ้า มีข้าวเหนียวหนึ่งกะสิเฮ็ดกล้วยทอดตามสัญญาพี่น้องไว้เนาะสิเฮ็ดกล้วยทอด นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบนะคะ มื้อนี้ตามสัญญาเนาะ พี่สาวสิมาเฮ็ดกล้วยทอดนะคะ สิมาเบิ่งให้เบิ่งสูตรว่าเขาผสมจังใดแน่เฮ็ดอีหยังแน่ลงไปจ้ะ
ส่วนผสมมีแป้งข้าวเจ้านะคะ
แป้งข้าวเจ้าใช่ไหม
500 กรัม
ใช่ป่ะ
จ้ะประมาณ 500 กรัม
โอเค 500 กรัมนะแป้งข้าวเจ้า แล้วก็ใส่ลงไปขยับมาทางนี้ค่ะขยับมาที่โล่งๆนะคะ ขยับมาที่โล่งๆท่านผู้ชมจะได้เห็นนะคะ โอเคค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็
ส่วนผสมก็คือน้ำเย็นค่ะ
น้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นลงไปนะคะ
น้อยนะคะ
โอเค ผสมทีละน้อยทีละน้อย คนไป โอเคนะคะ จ้าตอนนี้กับเบิงต่อเนาะค่ะ
ส่วนผสมก็มีค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะมะพร้าวแห้งเมืองนี้นะคะ
มะพร้าวแห้งใช่ปะ
ต้องใช้มะพร้าวแห้งนะคะมะพร้าวสำเร็จแล้ว
อ๋อ
แล้วก็
อะไรคะ
ตามไปด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ
น้ำตาลแล้วก็อันนั้นคือ
มีงาค่ะ วันนี้ไม่มีงาดำนะคะ ดิฉันก็เลยต้องใส่งาขาวค่ะ
อ๋อใส่งาขาว
จ้ะใส่งาขาวเพิ่มความหอมอร่อย
ผสมลงกันใช่ไหมผสมรวมกันเลย
ผสมรวมกับแป้งค่ะ
โอเค ผสมรวมกัน
ผสมรวมกันเลยค่ะ
โอเค ท่านผู้ชมดูนะคะก็ผสมยังไง มีอะไรบ้างนะมีแป้งข้าวเจ้าใช่ไหม
แป้งข้าวเจ้า
มีอะไรอีก
มีน้ำตาลมีเกลือ
อ๋ออย่างละ
แล้วก็ มะพร้าวแห้งแล้วก็งาขาวนะคะ
โอเค
ก็สูตรนี้ก็คือ คิดเอาทำเองค่ะ <laughs> เพราะว่าอยู่เมืองนี้ มันไม่มีอะไร ครบครันนะคะ เราต้องคิดจินตนาการแล้วก็ทำกินเองนะคะ
อ๋อ
แต่ไม่สูตรทำขายก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อืมฮึ
ต่อไป
ตัวนี้คือ
ก็ดิฉันก็จะชิมรสชาตินิดหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องรอให้เซตให้น้ำตาลมันละลายก่อนนะคะ
โอเค
ละลายให้ดีก่อนค่ะ
โอเค เอ่ยเพิ่นก็จะซิมเบิงเนาะคนเบิงก่อน คนเบิงก่อนแล้วก็สิซิมแป้งจักหน่อยนึงคิดว่านะ เป็นคนเฮ็ดอันเฮาคนเบิงก็สิรู้ คนบ่เคยเฮ็ด เป็นไง
รสชาติอร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม
จ้ะ
อร่อยเหาะ
หวานมันเค็มก็พอดีละ
โอเค อันนี้คือมันนะจ๊ะ
อันนี้จะทอดกล้วยก่อนนะคะ
โอเค เรามาดูกันนะคะ นี่คือน้ำมันที่ใส่ลงไปจ้ะน้ำมันที่ใส่กระทะลงไปไว้ทอดกล้วยเนาะ ทอดทั้งกล้วยทั้งมันนี่แหละ
นี่มาตรง
อันไหนลงก่อน
ให้มันอยู่คู่กัน
โอเค
กล้วยก็ตัดครึ่งนะคะ
มาทางนี้สิคะท่านผู้ชมจะได้เห็นได้ มาทางนี้จ้า
ตัดครึ่งแล้วก็ผ่าเปลือกออกค่ะ
แล้วก็ฝาน
แล้วก็ผ่าใส่ ในแป้งนะคะ
ใส่ โอ้ ฝานใส่ในแป้งเลย อ๋อจังสิ
กล้วยไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ กล้วยแข็งไปหน่อย กล้วยล้างสะอาดแล้วนะคะ
เดี๋ยวเนาะมาทางนี้
กล้วยแข็งมาก
ท่านผู้ชมค่ะ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งหม้อหนึ่งกระทะจ้าเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เหลืองบ่ เหลืองอารามชามเลยน่ากินน่ากินอันนี้กล้วยด้วยจ้าอันนี้เป็นกล้วย เดี๋ยวรอบต่อไปพี่จะเอาอันพี่เป็นเราจะเอาเป็นมันนะพี่เนาะเอามันลองดูเนาะ
จ้า
ว่ามันจะเป็นยังไงลองใส่มันดู
ตักได้ไหมเนี่ย
อันนี้ตักดีไหมอันนี้ตัก
กลัวมันจะช้อนเลยนี่
อันนี้ตักดีปะ อันนี้ตักดีปะตักทีเดียวเลย เนาะ พี่น้องเห็นบ่ ของแท้เท่านั้นเลยจ้าในของแท้ มีมันมีบักพร้าวเมี่ยนโอ้ยมีมัน เมี่ยนอันนั้นนะ
มีงา
งา
มีมะพร้าวค่ะ
มีงามีบักพร้าวพี่น้องเห็นบ่น่ากินบ่ น้ำลายไหลละกันสิชาพี่น้องขา พี่น้องเห็นบ่น่ากินบ่จ้า น่ากินหลายน่ากินหลายให้เบิ่งก่อนให้เบิ่งก่อน โอ้ เป็นตาแสบแห้ง เป็นตาแสบหลาย เดี๋ยวรอบต่อไปเอ่ยเพิ่นสิเอาอันมันลงเนาะ อันนี้เป็นกล้วยเนาะจ้ะ เป็นกล้วย ให้พี่น้องได้เบิ่งรอบต่อไปเป็นมันจ้า มันแล้วนะคะ มันจ้า พี่น้องได้ยินเสียงบ่ชูบ่แม่นผัดกะเพราเด้อจ้า ทอดมันจ้า ผู้ใดสิมาซื้อก็ซื้อเด้อ อันละ5 บออันละ5 บาท <laughs> เมาเล่นจ้า มากินได้เด้อพี่น้องทุกคน ผู้ใดสิมาได้ก็มาเด้อ มากินน้ำกันเนาะกำลังเฮ็ดอยู่ กำลังเฮ็ดอยู่แซ่บๆแซ่บๆจ้า ตามคำเว้าบอกไว้เมื่อคืนเว้ากับเอื้อยว่าสิเฮ็ดอันนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้กินน้ำกัน ผู้ใดบ่มากว่าเป็นหยังจ้าได้ฝากไปให้กินเนาะ ฝากไปรษณีย์ไปให้ เดี๋ยวสิฝากไปรษณีย์ไปให้ซุมือมันหอดเร็วอยู่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มันจ้ะ มันนะคะ ไม่ใช่เรา เป็นมันจ้า อันนี้เดี๋ยวมันก็เย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวมันเย็น เดี๋ยวมันเย็นก็สิได้ซีมเบิงว่าอร่อยปานใด พี่น้องเบิงเนาะ พี่น้องเบิงเบิงเบิงอันนี้มันจ้า อันเพิ่นเอื้อยเพิ่นก็ฝานอันกล้วยไว้เพิ่ม อันนั้นก็กล้วย ฝานไว้ ทั้งพูดบ่ต้องตกใจเด้อค่ะหม้อหุงข้าวครัวคนไทยก็ต้องมีหม้อหุงข้าวแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งจ้าที่ให้พี่น้องได้เบิงจุกรู กระติบข้าวเหนียวจ้า มีข้าวเหนียวหนึ่งไว้เรียบร้อย พี่น้องได้เบิงเด้อสิให้เบิง ติ้ว ซิมมือจักหน่อยโอ้อยากกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนิ่มนิ่มพี่น้องนิ่มหลายนิ่มแห้ง นิ่มสุดๆ อร่อยเหาะ เบิ่ง
ลองชิมที่แข็งไหม
แต่เบิ่งเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งได้ยินเสียงจักหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อแดงกรุบ เสียงดังแรงๆ อร่อยมากพี่
กรอบใช่ไหม
อร่อยกรอบ ดูนะคะ ดูนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนท่านผู้ชมคะพี่น้องเบิง ว่าสิแซ่บขนาดใด นั่นแหละเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิงน้ำ เดี๋ยวก็ทอดจักหน่อยก็สิสุกแล้วเดี๋ยวพี่น้อง ประมาณ5 นาทีมั้ง คิดว่านะพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อมันสิสุกประมาณ5 นาทีเนาะ จ้าพี่น้องกับเบิ่งเนาะ เห็นบ่ เหลืองอลามเลยเห็นบ่พี่น้องอันนี้คือมันนะจ้ะ มันนะคะไม่ใช่เรา มันเป็นตาแสบบ่ พี่น้องเบิ่งทั้งพี่ เต้าเงา กระทะแรกเหลือแค่นี้จ้ะ กินแล้วจ้ะ กินไปแล้วจ้ากระทะแรกเหลือซ้ำนี้ กระทะต่อไป ก็จะได้ชิมอีก พี่น้องเห็นบ่ น่ากินบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ใครสนใจติดต่อหลังไมค์ได้นะคะ อ๋อสุกแล้ว ใช่ไหม
จ้ะ
โอ
อันนี้เริ่มสุก
้
อันไหนใส่กล่องวัสดุก่อน สุกก่อนนะคะ
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว เห็นบ่ น่ากินบ่จ้ะพี่น้อง ให้เบิ่งชัดๆเลย
อยากจะตักเป็นอันนั้นออก
เดี๋ยวค่อยเอาออกเนาะ เราต้องเอาไอ้นั้นมันออกมาด้วย กากมะพร้าวกับงานะคะ เราต้องเอาออกน้ำเลยจ้ะย่ำเฮาทอดเพราะว่าเฮากัน
วันนี้หนักมะพร้าวไป
คันเฮาใส่อันต่อไปมันโดนมันก็สิไหมเนาะ พี่น้องเบิ่งบ่ นี่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะ เฮ้ย เห็นแล้วสิอิจฉาเด้อ เห็นแล้วสิอิจฉาเนาะ ใส่เบิ่งหน้าแม่ค้าดูแม่ค้าหันมาหันมา แม่ค้าเห็นบ่เห็นบ่ แม่ค้ากะงามปากกะแดงมานี่สาวปากแดงแก้มแดงเจงแหวง เห็นบ่ลงอีกแล้วอันนี้เป็นอะไรคะ
กล้วยค่ะ
อ๋อนี่เป็นกล้วยค่ะสลับกันค่ะ สลับกันกล้วยกับมันมันกับกล้วยแต่เราก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ตอนนั้นมันเป็นมันกับกล้วยค่ะ กล้วยกับมันแต่เรายังยืนกินตรงนี้เหมือนเดิม มันกับกล้วยอยู่พุ่นแต่ข่อยอยู่พี่ กระทะร้อนมาก พี่น้องเบิ่งดู แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวนะพี่น้องเบิ่งสักพักหนึ่ง เบิ่งดู โอ้ พี่น้องเบิ่งมีแต่งา งานำงากับบักพร้าว เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อเนาะ ท่านผู้ชมขา มื้อนี้ ตอนนี้ กินกล้วยทอดกับมันทอดหมดไปสามกระทะแล้วค่ะ เมากระทะย่องคันแท้เมาหั่นกล้วยทอดจ้ะ ก็เลยสิมาบอกพี่น้องว่าคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสิได้ดูตอนสองอีกต่อไปก็ยังมีตอนสองอยู่ค่ะ ว่าสิกินอีหยังต่อไปย่องกันแท้สิเมาอีหยังต่อไปค่ะ จังใดก็ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะ กะมีแนวใดดีๆก็บอกในเด้อค่ะ แนะนำในเด้อว่าผิดตกผิดพลาดประการใดก็บอกในเนาะ จังใดก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ